นี่ สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกับผมคือเก่ากับช่องชีวิตคนเดินทางนะครับเนาะ มื้อนี้สิมาพามาเบิ่งรถสวยๆ งามๆ นะครับ ทีมงานมาใหม่ครับ ทีมงานมาใหม่ กับรถ ส.มณีรัตน์ เอาลูกพี่ปิดไฟด้วยครับลูกพี่ ไฟเยอะไงครับ เอาลูกพี่ ดูข้างในด้วยครับ ขอดูข้างในด้วยครับลูกพี่ครับ <laughs> ขออนุญาตดูข้างในด้วยนะครับ อลังการงานสร้าง โอ้โห แจ่ม
แต่นี่เมื่อคืนเมื่อวานโดนไปเกือบ
ทำอะไรอ่ะ ไอ้ยา ไม่เป็นไร เสี่ยกู้รวยตาย <laughs> ภายในสวยงามอลังการเรียบๆ กับรถ ส.มณีรัตน์ สนใจติดต่อทัวร์เช่าเหมาลำได้นะครับ โอ้โห เครื่องเสียงดูครับ มีไฟทงไฟเทคเรียบร้อย สุดยอดของรถนำเที่ยวกับ ส.มณีรัตน์ ไป ผมสิพาเบิ่งห้องล่างเนาะ มันเป็นจั่งใดห้องล่าง มันเป็นจั่งใด อุ้ย บรรยากาศเช้าๆ ก็จะมืดๆ กับรถสแกนเนียโรงกลึง 10 น็อต โอ้ แสงมันสะท้อนแน่ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณหลายๆ ครับที่ติดตามชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับเด้อ กับช่องชีวิตคนเดินทางครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ